นั่งกันอยู่หลายคนพอดีก็มีงานจะทำของหวานไปวัดควนเปล ก็นั่งกันอยู่หลายคนแล้วผมก็นั่งอยู่ด้วย ผู้หญิงก็มีเยอะแต่นั่งคนละ ห้องบ้านกันอยู่ผมนั่งอยู่ที่โต๊ะนั่งกินเหล้ากัน10 กว่าคน ก็นั่งก็มี ปืนดังปุ๊บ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 ผมก็ตกไปที่พื้นผมก็คิดว่าอ่ะ จุดลูกทัดทำไมโอ้ไม่ใช่แล้วอ่ะถูกยิงแล้วเดือดพลัดเก้าอี้ไปแล้ว ผมก็ชักปืนขึ้นมาไปยิง2 นัด ยิงขึ้นฟ้าไป2 นัด แล้วเพื่อนก็เรียกผมผมก็คลานไปหาเพื่อนบอกว่าเพื่อนว่าถูกตรงนี้แล้วว่าถูกที่อกถูกที่อกว่ะ
คนร้ายมากันทั้งหมดกี่คนครับ
ผมไม่ทราบไม่เห็นตอนนั้นผมไม่ได้เห็นคนร้ายเลย
ครับ อาวุธปืนที่ใช้เนี่ย ยิงอยู่นานไหมฮะ
ตอนยิงอยู่ พอจะได้แหละ2 ชุดอ่ะรู้สึกว่าดังอยู่2 ชุดปุ๊บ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 
ครับตอนนี้ขวัญกำลังใจชาวบ้านที่นี่เป็นไงบ้างฮะ
ขวัญกำลังใจกับบ้านแต่นี้ก็ขวัญเสียเลยกลัว
ครับ ครับ